สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องไออุ่น Pachira Chanal นะคะ วันนี้เรามาต่อของ EP 1ค่ะ อันนี้คือเรามาต่อของเมื่อคืนเนาะที่เราทำไอติมกันไว้ นี่ เดี๋ยวต้องหยิบเก้าอี้ก่อนแป๊บนึง นี่นะคะ อันนี้เราจะมีอยู่สองแบบค่ะ ที่เราโหแข็งมาก แข็งจังเนี่ย ย่าได้เลยโหล้นเลยล้นเลย ปิด ก่อน ปิดได้ไหมแล้วก็เก็บเก้าอี้ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ นะ นี่ตรงนี้มันเป็นไอติมกินได้นะ ให้เราอันนี้ของน้องอุ่นจะเป็นแบบบีบได้เนาะ กินอันนี้ก่อน แข็งจัง บีบไม่ออกอะแม่ ได้บีบให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราถือกล้องให้
ทำยังไง ได้ค่ะ
มาเดี๋ยวเราถือกล้องให้ นี่ค่ะ
อ่ะจับตรงนี้
ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ทำเลย นี่แม่ มันจะแข็ง
โอ้โหแข็งมากเลยค่ะแข็งมากเลยแต่น่าทานไหมอะ
น่าทานน่าทาน
น่าทานเหรอ
น่าทา
<laughs> คนอื่นก็จะน่าทานเหมือนหนูไหมล่ะแข็งมากจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันจะนิ่มๆค่ะปกติมันจะดัน
น
เนี่ยค่ะกดไปอย่างเงี้ยอ๋อก็ได้นะคะแต่ว่าน้องแรงน้อยค่ะเนี่ยดันขึ้นไปแล้วก็ขึ้นแล้วเนี่ย
นี่นะ โอ้โหเก่งจังเลย
อ่าดึงอ่ะไปดึงเอง
ย่า หนัก
เอามือดันดันต่อที่แม่ดึงไว้ดันไว้ให้นั่นแหละ
เอามือดันข้างล่าง ย่า
ชึบ ได้แล้ว
อันนี้แบบอันนี้แบบใหม่ค่ะ
อืม
อร่อยโอริโออ่ะ
อ๋อ
<laughs> ตรงนี้เป็นรู
โอเรโอกับนมนะคะอร่อยมากเลย หรือเปล่าแม่ไม่รู้แม่พูดเหรอ <laughs> อร่อยไหมคะลูก
อร่อย เดี๋ยวเรากินแบบที่สองบ้าง
อ๋อ ค่ะอุ้ยเอาแบบนั้นเลยเหรอ
มันยัดไปได้แม่
<laughs> อ๋อเพราะว่าหนูกินคนเดียวแต่ถ้ากินกับคนอื่นไม่ได้นะคะ กินแล้วก็กินเลยนะคะเราจะมากินแล้วเก็บไม่ได้นะคะแต่นี่คือเป็นการหยิบให้ดูใช่ไหม
โอ้ย
<laughs> มันแข็งเหมือนกันค่ะ มันแข็งเหมือนกันเลย
ให้ดูหน้าคนแก่ไหม
ไม่ต้องหรอกนะ ก็ดันนี่ไง
ดันข้างล่าง
ดันจากข้างหลังเนี่ยอ่ะ
โอ้ยจะตกไหม
ไม่ตกนี่ไงมันจะอยู่เนี้ยกดไปอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่กดไปกดไป
มันก็จะมาเด้ง
มันจะเด้งตรงนี้
กดไปแล้วมันก็มาเด้ง นี่ไงแค่นี้เอง่
นี
ใช่ค่ะแค่นี้เอง อ่ะกิน เป็นไง จะกินสองอันเลยว่างั้น
เอาไม่ออก
อีกแล้วเอาอันเดิมมากินนะคะ อ่ะดันดันใช้นิ้วดันมาจากข้างใต้ โอเค
ใครชอบอันไหนมา อันนี้ A อันนี้ B อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ น้องอุ่นขอตัวไปกินกันค่ะ